ข้อมูลงบประมาณของปี 69 นะคะ หน่วยงานลูกสามารถดำเนินการได้เลยนะคะ หลังจากที่เปิดปีงบประมาณที่เมนูการบริหารระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ปี69เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านสามารถไปที่เมนูระบบงบประมาณ สำหรับการเบิกจ่ายของหน่วยงานภายใต้สังกัดนะคะ แล้วก็คลิก ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้เลือกปีงบประมาณ 69 ข้อมูลจะยังไม่ขึ้นนะคะ ให้กดคัดลอกข้อมูลจากปีที่แล้วค่ะ แล้วก็เลือกคัดลอกทั้งหมด หรือไม่คัดลอกนะคะ ถ้าคัดลอกทั้งหมดข้อมูลของปี 68 ก็จะยกมายกเว้นจำนวนเงินนะคะ ท่านจะต้องไปบันทึกข้อมูลจำนวนเงินเอง แต่ถ้าต้องการพิมพ์ งบประมาณใหม่ที่อยู่ในแผนนะคะ สามารถกดเลือกไม่คัดลอก แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ